สวัสดีครับ วันนี้เรามากินกาแฟนะครับ กาแฟจากแม่โอ้นะครับผม เราก็จะมาเติม เติมความหวานนะครับ เราไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ผมเราจะใส่น้ำผึ้งแทน เพราะว่าน้ำตาลจากน้ำตาลเลยอ่ะ มันก็จะทำให้เราอ้วนนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ว่าน้ำตาลที่ได้จากผึ้งจากน้ำผึ้งมันมีประโยชน์มากกว่านะครับ มีประโยชน์แล้วก็ไม่ทำให้อ้วน แล้วก็มีสารอาหารจากธรรมชาติ จากเกสรดอกไม้ จากเกสรผลไม้ จากเกสรดอกทุกๆอย่างมารวมกันนะครับ มันมีประโยชน์หลายกว่านะครับสำหรับผู้ใดอยากชิมน้ำผึ้งนะครับ ทักแชทมาได้นะครับ ใครที่อยากอยากชิมน้ำผึ้งสอบถามได้นะครับ จัดส่งทั่วประเทศครับกับน้ำผึ้งป่าเดือนห้านะจ๊ะ มาเบิ่งว่าเราใส่ไปแล้วนะ เราก็จะมาคนคนคนมันมีประโยชน์ครับ เอาใส่ มันบ่แม่นว่าใส่แค่กาแฟได้ ใส่ตำบักหุ่งใส่กับข้าวก็ได้ครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งนิดๆนะครับ มันถือกลิ่นเกสรดอกไม้พร้อมเอาใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้บอลเคยใส่มาแล้วนะครับ ก็คือเอาใส่แทนน้ำตาลนะครับ ทุกมื้อนี้ เพราะว่าน้ำผึ้งเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขามีประโยชน์ทางโภชนาการเยอะแยะเลย แล้วก็ใส่มาสก์หน้าก็ได้นะครับ ล้างหน้าหรือใช้กระดาษเปียกเช็ดหน้า แล้วก็เทมาสักหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็มาร์กมาร์กมาร์กประมาณห้าถึงสิบนาทีแล้วก็ล้างออก มาร์กก่อนอาบน้ำก็ได้นะครับเฮ็ดให้ผิวหน้าเขาเนียนขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้น ครับผมแซ่บแซ่บอยู่โอเคครับ ใช้ได้